skin นี้มัน skin ที่สวยมากๆเลยนะฮะ ผมว่าอาจจะสวยที่สุดในเกมเลยก็ได้นะครับ สวัสดีครับผม AAEOKFPS นะครับผมแล้ววันนี้เรามาอยู่กันกับตัว Bundle Halloween ของ Crypto นะฮะ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับมา showcase ตัว Bundle คู่ตัวนี้นะครับผมสำหรับใครที่จะซื้อนะฮะ ว่าเด็ดจริงหรือเปล่านะครับ แล้วก็ควรจะซื้อหรือเปล่านะฮะดูกันเลย มาแล้วนะครับผมตัว skin สีแดงนะครับ ตัวแวมไพร์ผมชอบมากนะฮะสำหรับธีมนี้นะครับผมเป็นธีมแวมไพร์เต็มที่ไปเลยนะฮะถุงมือผมว่าใช้ได้เลยนะ เจ๋งเลยนะครับ ไม่น่าผิดหวังนะฮะดูนะครับมันมีเสื้อความเป็นเสื้อเชิ้ต <coughs> ความเป็นเสื้อเชิ้ตแวมไพร์ออกมาด้วยนะครับผม แล้วก็มือนี่เป็นสีแบบซีดๆเลยนะฮะ แล้วเล็บนี่ก็เล็บแหลมๆนะครับ เหมือนเป็นแบบแวมไพร์เอาไว้แบบตบคนเต็มที่ไปเลยนะครับผม แล้วก็ถ้าทั้งตัวนี้นะฮะ เห็นไหมฮะผมว่าผมชอบทรงผมมากเลยนะครับ แล้วก็ไอ้ตรงลายเสื้อตรงเส้นแล้วก็ตรงไอ้ตรงอัญมณีเม็ดใหญ่ตรงกลางนะครับผมเด็ดมากๆนะครับผมว่า skin นี้สวยสุดแล้วจริงๆนะในคริปโตนะครับนะถ้ามีจัดอันดับผมคงให้เป็นอันดับหนึ่งนะครับผมผมว่ามันเจ๋งอะ skin เนี้ยนะฮะอ่าสำหรับทั้งตัวในเกมก็ประมาณนี้นะครับผมเท่นะผมว่าเท่ทุกส่วนเลยนะครับ สีแดงนี่ไม่ผิดหวังแน่นอน ผมว่าผมก็คงแนะนำนะครับสำหรับใครที่ main Crypto นะฮะ
Adding an extra pair of eyes.
ผมว่าควรจะมีนะครับ skin นี้นะฮะผมว่าสวยจริงๆนะนะครับผมอันไหนไม่ดีผมก็บอกไม่ดีนะฮะผมว่าอันเนี้ยดีนะครับ อ่า
I'm back. Logged off my drone.
แล้วก็ตอนใช้ skill จะเป็น อย่างนี้นะฮะ
E M P protocol initiated.
โอเคคุณคิดว่าไงกันบ้างครับสำหรับตัวสีแดงนี้นะฮะสวยหรือเปล่านะครับผมตอนเตะต่อยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ไม่ค่อยมีอะไรน่าตื่นเต้นนะ แต่ว่าบูทก็สวยดีนะครับผม ถ้าตอนเกาะก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ สวยงามสวยงามนะครับ ยิ่งถ้าใช้คู่กับไอตัวไอตัว banner นะครับที่ผมโชว์ในต้นคลิปนะครับ ดูจบลองย้อนกลับไปดูอีกทีได้นะฮะ ที่มันเป็นท่าเด้งมาจากโลงศพนะครับ เท่มากๆนะฮะ อย่างเด็ดเลยอันนั้นนะครับ ตอนนี้เราก็ไปดูสีฟ้ากันต่อเลยนะครับผม มาแล้วนะฮะสำหรับตัวสีฟ้านะครับ โอ้โห อันนี้เป็นสไตล์เหมือนกับ คือผมดูแล้วผมรู้สึกมันเป็นสไตล์โจรสลัดนะฮะ เหมือนใต้น้ำเหมือนกับมีปะการังนะครับ เกาะที่หน้าด้วยนะฮะ แล้วก็ตัวแขนนี่เห็นไหมเป็นโทนสีฟ้าทองผมชอบมากๆนะ โทนนี้ผมก็ชอบเหมือนกันนะครับ แต่ให้ความรู้สึกเหมือนกับให้ feeling กับคนละแนวกับตัวอันสีแดงนะครับ ผมเห็นไหมมีเม็ดๆตรงตัวเสื้อเขาด้วยนะตรงปกเสื้อนะครับ ผมรู้สึกเหมือนกับเป็นธีมใต้น้ำหรือเปล่านะ ใครดู Pirate of the Caribbean ไหมฮะกับพวกอยู่ในเรือ Dutchman นะครับผม ดูครับมันเหมือนพวกหอยไม่งั้นเขาก็คงเป็นเกล็ดๆอะไรใช่ไหมฮะแต่ผมชอบนะผมว่าสวยเลยแหละนะครับ อันนี้นะ เออผมว่าคุ้มนะ bundle นี้นะครับ ปกติไอ้ skin พวกนี้ในอีเวนต์เขาจะขายกันพันแปดร้อย coin ใช่ไหมแต่อันนี้ สอง อัน สองพัน นะครับ แล้วก็ได้ปืนอะไรไม่รู้มาอีก สอง อันนะฮะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับผม ว่าคุ้มนะคุ้มสำหรับ main Crypto นะครับผม หรือว่าถ้าใครคิดว่าจะเล่นแน่ๆตัวนี้ผมก็ว่าน่าจะซื้อ ไว้นะ
Setting my eyes in the sky.
เออ เห็นไหมฮะ โอ้โหโทนสีมันสวยจริงๆสำหรับการเตะต่อยตัวนี้ก็ถ้าสายเตะต่อยนะ
Backing out of my drone. I'm good to go.
ฮะบูทก็สวยดีนะครับผมตรงขานะครับ แต่อาจจะเตะต่อยไม่มันเท่าแต่ก่อนใช่ไหมมันโดน nerf นะครับผม ผมทำช่อง Apex ภาษาอังกฤษด้วยนะครับผมแล้วก็ช่องนั้นไอคลิปเตะต่อยผมคนดูประมาณ สองหมื่น นะ นะฮะแล้ว ต่างฝรั่งเขาชอบกันนะครับไอการโดน nerf เตะต่อยเขาบอกว่า ดีแล้วนะจะได้ไม่ต้องเหมือนเล่น Tekken กันนะครับผม Street Fighter นะฮะ ผมว่าในคอมก็ต่อย ผมว่าในคอมอาจจะต่อยง่ายจริงนะครับ ถ้ามีไอ Aim Assist แต่ว่า controller ไม่ง่ายเท่าไหร่นะฮะ คุณคิดว่าไงกันบ้างนะครับผม เออ แต่สำหรับ skin นี้ผมแนะนำเลยนะ bundle เนี้ยนะฮะ สวยจัดสวยจัดนะครับผม ก็มีใครจะจัดไหมอันนี้นะครับ บอกผมมาด้านล่างเลยนะฮะ อยากรู้เหมือนกันนะครับผมว่าดูรีวิวผมแล้วนี่จัดหรือเปล่านะฮะ แล้วก็น่าจะมีเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Crypto Skin Halloween Event นะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับผม ถ้าใช่ก็ subscribe เลยนะฮะสำหรับวันนี้ เจอโมซัมบิกครับเจอกันฮะ